สวัสดีค่ะสุขุสุคนคุณพ่อคุณแม่ลุงป้าน้าอาพี่พี่เพื่อนน้องๆลุงๆค่ะ มื้อนี้วันจันทร์สาวน้ำฝนเลิกงานมา ตอน 9:30ค่ะแต่ไปออกไปตอน ตี 4:30บ่ค่ะตี 4ค่ะ ออกไปตอนตี 4แล้วงานตอน 9:30ประมาณ 3-4 ชั่วโมงมื้อนี้น้อยค่ะ ภารกิจต่อไป หลังจากมาพักผ่อน กินข้าวกินน้ำ แล้วกะ ตอนนี้ก็ บ่าย 3:38 นาทีภารกิจต่อไปก็คือ พาลูกชายหลาไปย่าง <laughs> แฟนกะเพิ่งออกไปพบลูกค้าตอน บ่าย 2ค่ะ มื้อนี้ได้ย่างผู้เดียว ก็เลยสิมาเฮ็ดวิดีโอ เก็บบรรยากาศ แถวๆบ้านนี่ล่ะค่ะ ทางที่พาน้องหมาไปย่าง ไปหอดป่าแถวบ้านทางปุ่นขามคลองไปปุ่นค่ะ ไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะ มื้อนี้อากาศดีแดด ชุดพาน้องหมาไปย่าง สีดำหมดค่ะเขาบ่เปื้อนเร็ว เพิ่นเตรียมพร้อมแล้ว Sassi, komm hierher. Sit. Good boy. Good boy. Let's go. Sit und wait. Warte. Okay, Schatz. แดดดีค่ะ เสื้อผ้ามาตากข้างนอก แดดดีค่ะมื้อนี้ แต่ว่าติดลบ2 องศาแต่แดดสุดยอด ย่างขึ้นไปทางพุ่นคือทางบ้านสาวฝนค่ะ ทางถนนใหญ่ค่ะย่างลงไปทางนี้ ไปคลองค่ะ ตรงนี้ทางรัฐบาลเพิ่นกำลังตรวจเช็คระเบิดที่หลงเหลือจากสงครามโลกครั้งที่2อยู่ค่ะ ดอกไม้สวยสวยค่ะ เดือนหน้าก็สิเป็นเทศกาลอีสเตอร์แล้วค่ะ บ้านเรือนก็สิประดับประดาไข่เนาะค่ะ เห็นบ่ค่ะ แดงๆ ข่อยต้นไม้นั่นไข่เด้ค่ะ ย่างลงไปทางนี้คือคลอง ลูกชายอาจสิเวียนหัวแหน่เด้อค่ะ พาน้องหมามาย่างเทิงไทยนี่ ถ้าแฟนรู้นี่ <laughs> ว่าสาวน้ำฝนแท้ ซิซี่ ซิซี่ komm hierher. ข้างหน้าเห็นบ่ค่ะ เป็นคลองเด้อค่ะ ลูกชายเอิ้นมาบ่มา เวลาเพิ่นรอหยังโดนๆ มันสิเป็นประมาณนี้ล่ะค่ะ เป็นด้านหลังของชุมชนเนาะค่ะ เป็นเดิ่น คลองหรือว่าแม่น้ำล่ะค่ะ คลองหรือว่าแม่น้ำเส้นนี้นี่ ออกไปฮอดทะเลตะวันออกพุ้นเด้ค่ะ ตรงนี้ช่วงหน้าร้อนเขาสิมาเล่นน้ำ มันเป็นทรายค่ะ ย่างอ้อมมาข้างหลังแล้ว จะขึ้นไปถนนใหญ่ ขึ้นสะพานเข้าป่าค่ะ นั่นสะพานข้างหน้าค่ะ ถนนใหญ่ค่ะ ทางย่างลงมาค่ะ ตรงนี้เพิ่นสิเลี้ยงนกพิราบค่ะ ไปพุ้นเป็นคลอง ย่างลงไปทางพุ้นเลยค่ะ เป็นแม่น้ำสายเดียวกันล่ะค่ะ เดี๋ยวก็สิพานั่งหม่องพักหม่องหั้นค่ะ มันสิมีม้านั่งอยู่ ถังขยะพร้อม ดอกไม้ค่ะ นี่แหละค่ะ ช่วงฤดูใกล้ฤดูใบไม้ผลิ นี่ถังขยะด้วยค่ะ ใส่วัดเถอะ <laughs> ฝังอยู่ในดิน นี่ค่ะ แม่น้ำข้างหน้า จั่งซี้ค่ะ ช่วงหน้าร้อนนี่สิมีคนมาจับจองนั่งเลยเด้ค่ะนี่ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะ บ่ว่างเลยล่ะค่ะ ริมฝั่งจั่งซี้ ลูกชายหิวน้ำกลับมาแล้วค่ะ วิถีคนในต่างแดน อันนี้ก๋วยจั๊บค่ะ เฮ็ดไว้แตะโดนตั้งแต่เฮ็ดวิดีโอพุ่นล่ะค่ะก็แช่ช่องแช่แข็งไว้เนาะค่ะพอสิกินก็เอาออกมาใส่ตู้เย็นมันละลายแล้วก็เอามาอุ่นค่ะนี่ค่ะ นี่เป็นเส้นก๋วยจั๊บแห้งค่ะ มาต้มก็ได้กินก๋วยจั๊บแซ่บๆแต่ว่ามีหอมเลยค่ะมื้อนี้ หอมหมดเกลี้ยงตู้เลย สาวน้ำฝนเฮ็ดน้ำยา ขนมจีนค่ะน้ำยาป้าปลากระป๋องลูกชิ้นปลาค่ะ เฮ็ดกินค่ะเฮ็ดวิดีโอนำค่ะ <laughs> ถ้าเบิ่งเด้อค่ะ ได้แล้วค่ะก๋วยจั๊บแห้งพอต้มมาแล้วมันก็สิเป็นแบบนี้เนาะค่ะ ใส่จานรอเลย นี่ค่ะ มาต้มน้ำก๋วยจั๊บต่อ ถุงนี้เป็นถุงห่อนเด้อค่ะ ถุง ใส่อาหารไว้ค่ะ ใส่ช่องฟิต
Ach so. Wollte gerade sagen, da was auszumachen, ich komme laufen. Abends.
นี่แหละค่ะ อยู่เมืองนอก สาวน้ำฝนเฮ็ดกับข้าวกะ เฮ็ดแต่กินผู้เดียวเนาะค่ะ มันก็เลย หลาย ก็แช่ช่องฟรีซไว้ค่ะ แล้วก็สิกินก็เอาออกมาใส่ตู้เย็นไว้ เตรียมไว้แต่เช้าไปกินแลงก็ได้กินค่ะ อุ่นกินเนาะค่ะ แซ่บค่ะ ที่จังเต้นออกจากปากปานนั้นเนาะ ไข่ต้มยางมะตูม สาวน้ำฝนขออนุญาตกินต่อเด้อค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปสาวน้ำฝนค่ะ มาพบมาพ้อกับสาวน้ำฝนในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆมื้อ